ฮือฮาบัตรวีวีไคอนจบการศึกษาเชอปรางราคาพุ่ง150,000บาทกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมากหลังจากที่เพจ bnk 4 8โพสต์ภาพและรายละเอียดคอนเสิร์ตจบการศึกษาของเชอปรางอารีกุลหรือเชอปรางที่บัตรวีว i p ของเชอปรางราคาพุ่งสูงกว่า150,000บาท เชอร์ปรางประกาศจบการศึกษาจาก B.N.K.48 ภายในงาน B.N.K.48 จังเก้นทัวนามเมนต2023ซึ่งเป็นอีเวนต์เป่ายิงฉูบเพื่อค้นหาสมาชิก16คนที่จะได้เป็นเซมบัสสื่อเพลงใหม่ของ B.N.K.48 จากสมาชิกทั้งหมดของ B.N.K.48 และ C.G.M.48 ทั้ง74คน เชอร์ปรางจะมีงานสุดท้ายในฐานะเมมเบอร์ของวง B.N.K.48 คือจะมีคอนเสิร์ตจบการศึกษาวันที่29ตุลาคม2566ที่ Thunderdome หลังจากที่เห็นราคาบัตรแล้วหลายคนวิพากวิจารณ์อย่างมากว่าบัตรราคา150,000บาทเมื่อหารกัน 15คนจะตกคนละ10,000บาทซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาอธิบายสาเหตุการขายบัตรราคานี้เพราะว่าจะมีแฟนคลับที่รวมกลุ่มกันหรือที่เรียกว่าเหล่าแมวซึ่งเต้นแฟนคลับของเชอร์ปรางต้องการจะรวบกลุ่มกันเพื่อทำโปรเจกต์จบการศึกษาให้กับเชอร์ปราง ดังนั้นบัตรราคา150,000บาทที่ขายเพียงแค่สองใบนั้นจึงเป็นบัตรที่ออกแบบมาเพื่อแฟนคลับของเชอร์ปรางเป็นหลักอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับกลุ่มแฟนคลับเชอร์ปราง